ล่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ใน map ผู้บุกรุกกับหนูตะเภาผัดบะหมี่เกี๊ยวเช่นเคยนะครับผม แบบนี้ถือว่าหลอนอยู่นะครับผม โอ้โห รับโทรศัพท์แป๊บนึง นี่เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกรมตำรวจครับผม การได้รับรายงานว่าอาชญากรอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นของคุณ น่าเสียดายที่บริการโทรศัพท์จะหยุดให้บริการเพื่อซ่อมแซมครับ ต่อไปนี้คือขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยหากคุณเจอผู้บุกรุกนะครับ ซ่อนและอย่าหลงในบ้านพักในห้องเดียว รอผู้บุกรุกที่จะออกจากบ้าน ถ้าผู้บุกรุกเห็นคุณ คุณก็จะเป็นอูอีอาอีอูอีอีอาอี <laughs> ฉันหวังว่าตอนนี้คุณจะพร้อมสำหรับเมื่อคุณอยู่ในเหตุการณ์ผู้บุกรุกครับ อยู่บ้านคนเดียวเนาะเหงาอ่ะ คือพ่อแม่ก็ไปทำงาน ผมก็อยู่คนเดียว อ่านคู่มือบนเตียงเรียนรู้วิถีเอาชีวิตรอด อยู่คนเดียวไม่พอ ใจผมก็อยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย โอ้โห อกหักอีก โอ้ย แสบ แสบไปทั้งหัวใจเลย <laughs> เอาละ ก็ 2183โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้กล้องพังหรือเปล่าวะ ครับผม ไม่มีใครครับ ตอนนี้ยังไม่มีใคร โอเค โอ้ยกล้องหมุนกล้องหมุน อุ้ย เอาติดอะไรเนี่ย <laughs> เกมนี้ถ้าปรับกล้องแบบลื่นลื่นแล้วก็ช้าลงน่าจะดี รับโทรศัพท์ก่อน โอเค เสร็จแล้วนะ ผมก็ดูกล้องวงจรปิดต่อไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย มาแล้วเหรอ ไม่จริง ฉันขอปิดไฟก่อน เร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบเร็วรีบเร็วเร็วเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ ปิด ปิด เออ ปิดไฟ เมื่อกี้โหไม่ถึงวิอ่ะ มาแล้วเหรอ โอ้ โคตรเร็วอ่ะ เพิ่งจะ โอ้โห วิแรกๆเองนะ มาแล้ว เขามาแล้ว นี่ไง เปิดประตูแล้ว โอ้โหอะไรวะ มืดจัดเลย ก็หลอนอยู่นะ แบบเนี้ย ถ้ามือใหม่แบบไม่รู้วิธีการเล่น ผมคิดว่าหลอนจริง โดน jump scare ไปหลายช็อตอะถ้าคนเล่นใหม่ๆนะ โอเค ดูคอมก่อนกล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไร เมื่อกี้เพิ่งเจอมานะ โอเค ไม่มีอันนี้ก็มืด ฮะ ไม่มีครับ ไม่มีครับ จะขอรับมือถือก่อนนะ ก็ถ้าเกมเนี่ยจะแบบ ถ้าใครเป็นแนวผีแบบการคุมเชิงการวางแผนก็น่าจะเหมาะกับแบบนี้นะครับผม แบบนี้มีหลายด่านนะผมเดี๋ยวผมจะเล่นด้วย แล้วก็แยก EP ด้วยให้ทุกคนได้ดูกัน นี่นะครับ
แบบกำลัง reset คอนอยู่ดีๆ แล้วก็ผู้บุกรุกมาตอนที่ตอน reset อะโคตรน่ากลัว jump scare ไปหนึ่งทีตกใจเลย <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะที่ดูมาครับผม โอ้ยมีกล้องพัง แล้วก็โทรศัพท์ต้องมาเนี่ยนั่นไง เรียบร้อย โอเคแล้วก็ดูกล้องต่อ เหมือนไม่น่าจะมีใครนะ เอากล้อง5พังอีกเอาแล้วกล้อง4ก็พัง เอาครับ ก็ มืดจัด ทำไมในบ้านข้างนอกมันมืดแต่ในห้องเราแม่งโคตรสว่างเลย เฮ้ยโทรศัพท์มันต้องมาผมบอกเลยมันคือโดนหลายครั้งแล้ว โทรศัพท์ต้องมาแล้วโทรศัพท์เนี่ย นี่ไง โอ้โหโทรอะไรตอนนี้เนี่ย คือทวงอะไรนักหนาผมก็ไม่เข้าใจนะ ปิดไฟก่อน เหมือนผมได้ยินเสียงคนเดินนะ ปิดตู้ก่อน คือได้ยินเสียงคนเดินมาจากหน้าห้องผมก็ได้ยินนะ ก็แบบผมนึกว่าหูฝาดนะตอนแรกๆที่ผมเล่นใหม่ๆอ่ะ แต่ตามจริงมันไม่ใช่เว้ย เอาละ เฮ้ยจริงๆเสียงมา ขอประตู3ครั้ง กับเสียงประตู1ออสเนี่ย ออส นี่ไงเปิดประตูมาแล้วล่ะ เรียบร้อย นิ่งๆไว้ มันอยู่ไหนเนี่ย นี่หาไม่เจอดิ ตัวผมอ่ะเป็นหนึ่งเดียวของความมืด <laughs> นี่ไงเข้าไปแล้วเปิดไฟ เรียบร้อย แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดนะ นี่ไงไม่มีใครเลยครับ เรียบร้อยไม่มีใครเลย โอ้ย ล่อฮะ โอเค แล้วก็ขอรับมือถือก่อน คือเกมเนี่ยไม่ได้อะไรมากแค่ดูกล้องวงจรปิดกับรับโทรศัพท์2อย่างพอ เฮ้ยกล้องหมุนกล้องหมุน <laughs> เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ
The phone service
<laughs> อ้าวเฮ้ยจบแล้วตอนนี้บริการโทรศัพท์ได้
We can now
มาขนาดนี้ขอขอบคุณสำหรับการอดทนของคุณ ที่รอดจากผู้บุกรุกนะครับโอ้โหจบแล้วเว้ย เฮ้ยเอ้าทำไมจอดับอ่ะตายเหรอตายเหรอโอ้ผ่านแล้วผ่านแล้วครับทุกคนผู้รู้ สนุกมากคือแบบผู้บุกรุกมาไม่หยุดเลยครับสนุกเลยผมชอบนะที่อยู่อันดับ2เกมก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอฝากทุกคนกดใจด้วยนะครับ